Every time I see you, girl, you blow me away. Feeling like I'm living, baby, every day.
กลับมาพบกับออมมี่อากิโกะไงจะใครเล่านะในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของ X Monster ค่ะแน่นอนนะคะ ว่าออมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับสาวๆ สวยๆ ของวงการมอเตอร์สปอร์ตพริตตี้มากความสามารถซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเพื่อนสาวของอ้อมนั่นเองนะคะ นั่นก็คือน้องบะหมี่หยกค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าบะหมี่หยกเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าพูดถึงชื่อบะหมี่แล้วตอนนี้ใครก็ต้องรู้จักทั้งความสวยความแซ่บความเซ็กซี่ของเขา อย่ารอช้าเลยดีกว่าค่ะ เราไปดูกันดีกว่า ว่าจะสวยจะแซ่บจะเสียวขนาดไหนตามไปค่ะ
Feeling free. Out now. Check it out.
โอ้โห จากที่เราได้กลิ่นกันมานะคะคุณผู้ชม
เกริ่นหรือเปล่าคะ
เกริ่นก็นั่งแห่ขนาดนี้มันก็ต้องมีกลิ่นออกมาบ้าง
ใช่ รู้ได้ไงว่าไม่ได้อาบน้ำ
ก็รู้อยู่
โอเคอ่ะ
เหมือนกัน <laughs> ใช่ จากที่เราได้เกริ่นกันมานะคะว่าพริตตี้ของเราในวันนี้เนี่ยต้องเป็นอะไรที่เซ็กซี่บลัมฮัมบลัมฮึมเอาละค่ะ ไม่แก้เลยเหรอ
อะไรคักอะไรอ่ะ
คือยอมรับเหรอ
ยอมรับไงว่าใหญ่โอ้ยยอมได้
โอ๊ ยยอมรับว่าใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังโด่งดัง
ตัวใหญ่อ่ะ
แล้วก็มีผลงานเยอะแยะมากมายเลย ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อบะหมี่นะคะ
ทำไมถึงชื่อบะหมี่
นั่นเราสิต้องถามแม่ แม่ตั้งให้
ทำไมมันเพี้ยนมาจากบารมีหรือเปล่า
ไม่ใช่รู้ได้ไงว่า
พอแปลงเพศเสร็จปุ๊บเลยเป็นบะหมี่
รู้ได้ไง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็คือว่าชื่อบะหมี่เพราะว่า แม่ชอบกินบะหมี่หยกอ่ะ ก็เลยตั้งชื่อบะหมี่
หยกชะมดช้อยอะไรนะ
ชะมอย
ชะม้อยช้อยช้ายอะไรไม่รู้
ไป
บะหมี่สัดส่วนเท่าไหร่
38 24 36ค่ะ
38 24 36อยากจะบอกว่าแม่ไม่น่าตั้งชื่อบะหมี่เนาะน่าตั้งชื่อแบบว่าบลักคักหรือว่าบะล่มเพิ่มเย็นตาโฟ อะไรนะ
เย็นตาโฟคืออะไรต้องแดงหรือเปล่าเย็นตาโฟต้องแดงหรือเปล่า
อะไรแดง
This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before.
This is the part when I break free.
อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะเห็นว่าทำไมเนี่ย เดี๋ยวนี้อ้อมหื่นขึ้น เพราะว่าอ้อมเนี่ยรู้จักกับบะหมี่มาเป็นการส่วนตัว แล้วบะหมี่
ใช่ใช่เหรอ
สอน เชี่ยวชาญ ช่ำชองเรื่องนี้อ้อมก็เลยได้รับผลพลอยได้ วันนี้เราเลยมาคุยถึงจุดซ่อนเร้นของบะหมี่กันดีกว่าคุณผู้ชม
ไม่จริง ซ่อนเลน
จุดซ่อนเร้น <laughs> เป็นคนนี่เป็นซ่อนแล้ว
ซ่อน ปกติเป็นคนซ่อนค่ะซ่อนเร้นแท็บด้วย
แท็บด้วยแท็บยังวันนี้แท็บยังเฮ้ยอะไรนูนๆ
แท็บไปแล้ว ขอแปรงแล้ว
เอาแป้ง อ่ะก่อนอื่นเลย อยากจะรู้ว่าน่ารักแบบนี้ยังเรียนอยู่หรือเปล่าคะ
เรียนอยู่ค่ะเรียนอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
20
20แล้วมายังเรียนอยู่ปีหนึ่ง
20 ค่ะ ก็เรียนซ้ำมาปีหนึ่ง
เรียนอะไรอยู่ตอนนี้
เรียนบัญชีค่ะเรียนนอร์ทกรุงเทพ
หน้าตานี่ไม่น่าเรียนบัญชีเลยนะทำไมถึงชอบเรียนบัญชีหรือว่าเลือกที่จะเรียนบัญชี
ชอบเพราะว่าเป็นตัวเลขไม่เจออังกฤษน้อยเจออังกฤษน้อยแต่ความจริงเปล่าเจอเหมือนเดิมหนักกว่าเดิม
เราชอบเรื่องในเรื่องของตัวเลขอยู่แล้วเหรอ
ไม่ค่ะคิดว่ามันมีเครื่องคิดเลขไง ก็เลยคิดว่ามโนฝันว่ามันต้องง่าย ใช่
สุดท้ายก็เลยเรียนซ้ำมา3 ปีแล้วยังไม่จบจนเพื่อนรับปริญญาไปแล้ว
ตอนนี้เพื่อนอยู่ปี3
<laughs> เราอยากรู้ ว่าเวลาเรื่องเรียนกับเรื่องส่วนตัวแบ่งแยกกันยังไงมีเวลาดูแลยังไง
ก็อย่างเรื่องเรียนค่ะอย่างของหมีเองมีเรียนเฉพาะวันอาทิตย์มันก็เลยมีเวลาที่จะทำอย่างอื่นได้มากเยอะแบบมีเว้ลาเยอะ
โอ ย ทำอย่างอื่นได้มากเลยรวมถึงเรื่องบนเตียงด้วย
หรอ
<laughs> เหรอ
อันนั้นวันเรียนเสร็จก็ทำได้ไงวัน
เรียนเสร็จก็ทำได้อ๋อถามอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละไม่ต้องรออะไรแล้วอันเนี้ย
ใช่
ทำมาไซส์อะไร
380ค่ะ
380มีวิธีการดูแลตรงนี้ยังไง
ไม่ได้ดูแลเลย ลื
อ้าวปกติแบบเวลาคนที่ทำใหม่ๆมันก็จะแบบว่าดูแข็งๆดูแบบอย่างงี้เราต้องนวดหรือว่าเราต้องเค้นคลึงหรือว่าให้คนอื่นเค้นให้
มว่ามีไหม นวดค่ะแต่ปกติก็จะนอนทาบกับพื้นแล้วก็แบบถลายไป
เอ้ยนอนทาบกับพื้นหรือว่านอนทาบกับ
ไม่มีให้ <laughs> ไม่มีให้ทาบ
Give me that. I want that. So push me over the top, baby, don't stop till you drop me to the floor. Give me that.
คือไม่รู้ว่าอันไหนลูกไหนอันไหนลูกไหนแล้วตอนนี้มองไม่ออกแยกไม่ออก วกกลับมาดีกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า
อ่า
ยังไม่มีให้ทาบ สมมุติว่าถ้าคนนั้นจะมาทาบต้องมีบุคลิกภาพแบบไหนต้องหน้าตาแบบไหนบ้านรวยหรือเปล่ามีลูก5 คน 6 คนอะไรอย่างงี้
ไอ้ก็บอกว่า <laughs> ก็ชอบคือไม่รู้ว่าไม่มีสเปคแต่คือถ้ามองแล้วชอบคือชอบอะไม่มีในถุงสมอง
อ๋อคือ
เป็นคนที่ว่าถ้าชอบก็คือชอบไม่มี
ฟันเหยินมาถ้ากูชอบกูก็เอา
feel นั้น
แล้วลักษณะเด่นๆที่แบบว่า อยากจะได้มาเป็นพ่อของลูกคือแบบว่าคนเนี้ยกูจะเอาให้ได้ต้องเป็นแบบไหน เออจะเอาอ่ะ
ถ้าลูกออกมานะหน้าตาเหมือนก็โอ๊ยได้แล้วนะ หน้าตาเหมือนตอนนี้นึกว่า
<laughs>
เป็นไงก็ได้
คือหน้าตาเป็นยังไงก็ได้ยังไงศัลยกรรมได้อยู่แล้ว
ศัลยกรรมพอ13 ปีก็นี่เลยให้ลูกไปทำจมูกนมตาปากไปเลย
คือผู้ปกครองเซ็นให้เอง เรามาถาม status ในเรื่องของหัวใจชัดเจนกันดีกว่าว่า ตอนนี้โสดสนิทหรือมีกิ๊กกักเกิ๊กมีลูกหรือยังไงอะไรทำไมคุณต้องมีลูกบ่อยใช่ไหม
ก็ ใช่
ใช่
เรารู้กันเราซ้ำเติมกันประจำ
<laughs> ไม่แต่จริงๆ คือมีลูกแล้ว แต่ไม่ใช่ลูกตัวเองเฉย
โชคดีไป
โชคดีไป เออต้อง ลูกเทพลูกเทพเอามาต่อ status หัวใจตอนนี้โสดสนิทเลยหรือว่า
ก็มีคุยบ้างค่ะ
มีคุยคุยบ้างไอ้คนที่คุยเนี่ยกี่คน
บางบางบาง
บางๆเลย
บาง
เรื่องที่ผิดพลาดที่สุดในเรื่องของความรักคืออะไร
เลือกคนผิดค่ะ
เลือกคนผิด
เด็ด
ตอนนี้เป็นอย่างนั้นอยู่
<laughs>
โอ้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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราวกกลับมาเข้าเรื่องเสียวดีกว่า
โอเค
คิดว่าเรื่องอะไรที่ทำให้เราเสียวมากที่สุด
การโดนผู้ชายจูบ
แค่จูบด้วยนะ แหม
อารมณ์ขึ้น
innocent มาก
อารมณ์ขึ้นง่ายไง
อ๋อ อารมณ์ขึ้นง่ายพอผู้ชายจุ๊บเสร็จปุ๊บเราขึ้นเลย
ใช่จ้ะ ขึ้นเลยคล่อมเลย
ขึ้นเลย คือบางทีเขาแค่จุ๊บเฉยๆ เออแล้วส่วนใหญ่เขาจะจุ๊บตรงไหนถ้าแบบ อยากให้เขาจุ๊บอะอย่างแรกเลย ก่อนที่เราจะอารมณ์ขึ้นอะ
ปากไง
ปากไง ปากไง
ปาก
ปากไงเออ
ปากปาก
แล้วในความเป็นจริง
นั่นน่ะสิ
สิ่งที่คิดคือให้จูบปาก <laughs> แต่ในความเป็นจริง
ลงมาข้างล่างไปเลย
ลงมาข้างล่างไปเลย ล่างในที่นี้คือ จุดนั้นเลย
นมพอ
นมพอนมพอ แล้วประสบการณ์อะไรที่ทำให้เรา fail มากในเรื่องของผู้ชาย
เร็วมากๆหรอก็ แบบ หลับอ่ะ
ฮะ
คือมีอะคือสะกิดแล้วหลับอ่ะคือ feel อะ
อ๋อ คือไม่คือมันเสร็จกิจไปแล้วมันหลับหรือยังไง
มี ไม่ คือฉันมี
ฉันมี
ฉันปลุกแต่หลับ
อ๋อนางง่วงไง
นางไม่สนใจไง
แล้วใช้วิธีการแก้เข็ดหรือว่าแก้เผ็ดคนนั้นยังไง เวลาที่เราปลุกมาแล้วมันไม่ตื่น
ไม่เป็นไรค่ะอุปกรณ์มี
เข้าเรื่องอุปกรณ์ถามเลยดีกว่า ว่าอุปกรณ์หรือว่าของเล่นที่บะหมี่ชอบที่สุด ดิโด
ไข่สั่นพอ
ดิโด
ไข่สั่นพอเป็นคนน่ารักค่ะใส
อ๋อ เป็นใสๆไข่สานไข่สาน
ๆนิสัยใช่ไหม
เมื่อวานใช้ยัง
ฮะทุกวันแหละ
ทุกวันแหละ
Racing through the desperation we have seen our
วกกลับมาที่เรื่องของเวลาเรานอนดีกว่า เป็นเวลาส่วนตัวของผู้หญิง อยากรู้ว่าท่านอนของบะหมี่หยกที่คิดว่าสบายที่สุด เราก็นอนหลับฝันดีที่สุดคือท่ายังไง
เป็นคนนอนแหกค่ะ
ฮะ
แหกขาไงคือแบบนอนแบบนอนคนเดียว
อันนี้คือนอนคนเดียวนะ
เออนอนคนเดียวคือแบบปกติอะปล่อย
แล้วปกติใส่เสื้อผ้าหรือว่าแบบชุดนอนวาบวิวไหมหรือว่าแก้ผ้าไปเลย
บ้าเราก็แบบเป็นคนเรียบร้อยค่ะใส่ผ้าถุงค่ะ
ใส่ผ้าถุงนอน
ใส่กระเช้าผ้าถุง
<laughs>
จริง
อ่ะอย่างเงี้ย
ใหญ่ อ่ะ
กูอยากเห็นแล้วกันกูอยากเห็นท่านอน
Until then, when it feels like coming home, it's you and I. And the dreams we have are calling past the circles that we find.
และอันนี้คือท่านอนคนเดียว แล้วถ้าท่านอนกับผู้ชาย
ฮะ
ท่านอนกับผู้ชาย
ก็ก่ายสิคะรออะไร
<laughs> ก่ายนี่คือเราต้องเอาอะไรก่ายขา
ขาค่ะขา
แล้วเราตรงนี้ต้องก่ายเปล่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไกลกว่านี้อยู่แล้ว
แล้วเวลาที่นอนกับผู้ชายคิดว่าเรื่องของชุดนอนมีส่วนไหม
อาจจะมีมั้งแต่ว่าแบบเราเป็นคนที่แบบว่าเหมือนยังไงอะเป็นคนแบบบ้านๆไงผ้าถุงก็ครอบได้ไง
โอ้ <laughs> ผ้าถุงก็ครอบได้ โอ้โห
โกรธปะ
กำลังจะบอกนะว่าปกติแล้วเนี่ยชุดอาบน้ำของบะหมี่หยกชะมดช้อยของเราเนี่ย เรียบร้อยกว่าชุดที่มันใส่ปกติทุกวันอีกคือชุดอาบน้ำเรียบร้อยชุดอาบน้ำใส่ชุดอะไร
ฮะ
ผ้าถุงจูงกระเบน
ผ้าถุง ผ้าถุงก่อนนะ
ผ้าถุงอาบน้ำ ทำไมถึงชอบใส่ผ้าถุง
ติดอะเพราะว่ามันปิดขาไงมัน
เด็กบ้านนอกไง
เออ เป็นคนรู้สึกว่ามันแบบกระโปรงมันยาวมันปิดก็แบบกลัวผิวคล้ำด้วยแหละผิวดำ
เวลาอาบน้ำมึงจะมากลัวผิวคล้ำอะไรวะมึงไปอาบน้ำกลางแจ้งเหรอ
เข้าใจว่าห้องน้ำ เออ ชนบทนะคะ
จากที่หลายๆคนเนี่ยติดตามชมน้องบะหมี่ก็จะรู้นะคะว่าน้องบะหมี่เนี่ยชอบถ่ายคลิปลงโซเชียลหรือว่าชอบถ่ายลง Facebook มากๆเลยอยากจะรู้ว่า เคยบ้างไหมแบบว่ามี moment หนึ่งที่แบบว่ากำลังแบบ featuring กับแฟนอยู่แล้ว หยิบโทรศัพท์มาอยากจะลองถ่ายดูมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่เคยคิดเลยใช่ป่ะ
ไม่เคยคิดด้วยแหละเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือแบบ เราเน้น feeling ไง
อ๋อ
เราจะไม่
คือมันจะขัดจังหวะมันจะขัดเวลาที่จะต้องมาถ่ายอะไรอย่างงี้อ๋อก็เลยแบบ
เยอะ อ๋อ มันเยอะก็ไม่ทำ
ก็เดี๋ยวซื้อโกโปรมาติดหัวให้อะ
เยอะไปไงเดี๋ยวแบบมันจะอย่างนี้
อ๋อมันจะกระแทกกระทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมองไม่รู้เรื่องอ๋อแต่จริงๆแล้วอ่ะอ้อมก็ต้องเตือนไว้สำหรับพวกเด็กเดี๋ยวนี้เด็กที่อยากจะเป็นเน็ตไอดอลไงใช้โซเชียลในทางที่ผิดชอบถ่ายคลิปโป๊หรือว่าถ่ายแบบว่า
อ่าเดี๋ยว hardcore
XX เงี้ยลงนะแล้วก็อยากดังเนี่ยก็แบบว่าเตือนเอาไว้ว่ามันไม่ดีหรอกพอเวลาแบบว่ามือถือพังหรือว่าคอมพิวเตอร์พังเอาไปซ่อมปุ๊บคลิปหลุดได้นะไม่ดีไม่ดีเก็บเอาไว้ดูสองคนก็พ่อเฮ้ยไม่ใช่
ทำไมต้องมาเอ็กตรงนี้ ใช เว็บโป๊บานเลย
เว็บโป๊วานเลยไหนๆเราก็จะเสื่อมมาทั้งรายการแล้วเราก็จะเสื่อมกันต่อไปเรื่อยๆ
โอเค
อยากจะรู้เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทุเรศทุลังที่สุดที่พี่อ้อมเคยทำมาแล้ว
โอเคอ่ะ
คำถาม request ของ X Monster ของเราในวันนี้ถามว่าสิ่งแปลกปลอมที่เคยเข้าสู่ร่างกายคืออะไร
โลหะ
ไทเทเนียมโลหะไม้ปูน
โลหะ โลหะโลหะ
โลหะ เฮ้ย เข้าไปตรงไหน
บ้าคือกลืนเข้าไปเนี่ยแหละ
เกินด้วยอ๋อเหล็กไงเหล็กในฟันหรือว่าสิ่งแปลกปลอม
แหวน
กินเหรียญบาทเข้าไป
แหวน
เราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
อ่า
แต่ก่อนอื่นอยากจะรู้ยังลืมถามได้ไงไม่รู้อะว่าอวัยวะในร่างกายส่วนไหนที่เรารู้สึกชอบมันมากที่สุด
ตามั้ง
ตาอีกละเพราะอะไร
ทำไม ก็ทำมาไม่ได้ไม่ได
เพราะทำมาแล้วไง
้ คือแบบว่าชอบมันแบ๊วดีไงตอนแรกเป็นคนเป็น
5 4 3 2แบ๊วใส่กล้อง หน้าเฮ่ใส่กล้อง นี่เฮ่แล้วเหรอ
เท่มากกว่านี้เดี๋ยวน้ำลายจะบึดออกมา
อ่ะถามดีกว่าว่าคิดยังไงกับเรื่องของ one night stand
ไม่ค่อยโอเคนะเอาจริงๆวันนั้น
ออกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
3 ครั้งไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือแบบรู้สึกว่ามันแบบว่าครั้งเดียวมัน
<laughs> อะไรครั้งเดียวมันไม่พอ
ครั้งเดียวไม่ใช่วันนั้นแต่หมายถึงว่าถ้าเราไม่รู้จักกันเราไม่ได้แบบว่าเออสนิทกันมากมาย
อ่ะไม่ใช่ ถ้าเปลี่ยนจาก one night stand เป็น three night stand
ก็มาหรอนานๆก็ดีนะ
นานๆก็ดีนะ
ไม่เอาวันไหนแต่แบบว่าวันเยียอะไรอย่างเงี้ย
one year โอ้โห มึงไม่ทำอะไรเลยปีหนึ่งมึงจะ เย่เย่เราจะมาเย่กันเย่
เย้ จะมีความสุขไงความสุขไงเย้
เย่ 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 เราจะเย่กันทั้งวันทั้งคืนเย่เย่เย่